ชีสอันนาอันดา
มากกว่ากันคะ ไม่หมุนเลยนะคะทุกคน
Oh no! ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ของอันดาหมุนแล้วของอันดา ของอันดาหมุนแล้ว
นี่ไงของอันนาหมุนแล้วนี่ไง
เฮ้ยของอันดา
นี่ของอันนาหมุนไวมากเลยนะคะ
เฮ้ยของอันดาก็หมุนไวมากเลย
นี่ถ้ามันโดนลมมันก็จะหมุนไวนะคะเด็กๆ
เล่นน้ำทะเลกันเถอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะนาดา
ทะเล แสนทะเลบางแสน
ทะเลบางแสนมาทำอะไรกันคะ
ว่ายน้ำ
มาว่ายน้ำอุ้ยดูโมเดล ชุดพร้อมมากเลยว่ายน้ำชุดนี้นะคะ
สงสัยเราจะต้องมี
นี่นะคะ วันนี้เป็นเจ้าหญิง
ถ้ากีตาร์กันแดด
มาว่ายน้ำด้วยนะคะ
กันแดดเหรอกันแดดกันแดดได้
มีแว่นกันแดดด้วยเหรอคะ
กันแดดได้ ไม่ว่ามันจะกันไม่ได้ก็แล้ว
อันนี้คือแว่นกันแดดของอันนานะคะทุกคน
ไม่ใช่ไง ตาเอาหมวกมา
นี่
นี่ล่ะใส่หมวกแล้วดูตลกมากเลย ใส่อันนี้ด้วย
นี่นะคะแว่นกันแดด เป็นยังไง ใส่แล้วมองเห็นไหมลูก ไม่เห็น ทุกคนนี่นะคะ เรามาเดินเล่นที่ชายหาดนะคะก่อน นี่มีโป๊ะด้วยเด็กๆอนาดา นี่ มาค่ะอนานา เดินได้ไหมคะลูก ไปค่ะ
มันจะตกไหม
ไม่ค่ะ ขึ้นได้ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะมาเดินเล่นที่โป๊ะนะคะ เหมือนเราจะเดินไปกลางทะเลเลยอนาดา ใช่ไหมคะ นี่เรามาอยู่กลางทะเลแล้วค่ะทุกคน เวลาคลื่นมามันก็จะโคลงเคลงอะค่ะลูก นี่นะคะ นี่นะคะ มันก็จะยกแยกโคลงเคลงนิดนึงนะคะ โคลงเคลงไหมอันดาโคลงเคลงไหมคะ
ไอคิวบอกแมวอยู่บนทะเล
แมวอยู่ในทะเลเหรอคะ แมวตัวอีคิวนะคะ แมวคิว นี่ตอนนี้เราก็เดินเลื่อนมาจนถึง กลางทะเลเลยนะคะ นี่ทุกคน เราอยู่ตรงกลางแล้วนะคะทุกคน อันนานาอยู่ไหนคะ นี่อันนานายืนอยู่กลางทะเลแล้วนะคะ รอบๆก็จะเป็นชายหาดนะคะทุกคน แดดดีมากเลยนะคะ โอ้บางคนก็มาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ นี่เด็กๆพระอาทิตย์สวยมากเลยอันนา โอ้คะ
ยอดเลยลูก ไม่ได้แสงตา
<laughs> อันนามองไม่ได้แสบตานะคะนี่นั่งตรงนี้ได้นะคะอันนาดานั่งได้นะคะ ได้เลยถ้าเราเวียนหัวเราก็นั่งได้ค่ะนี่ไม่ต้องกลัวตกน้ำนะคะตอนนี้เรายืนอยู่ตรงกลางทะเลเลยค่ะ
เฮ้ย
อืมเหมือนบรรยากาศเหมือนล่องเรือนะคะทุกคน โอเคโอเค
เรือไหม
นี่ค่ะ
ช่วยเลือด
อ๋อเรือต้องขยื่น
เรือต้องขยับ
ไม่ต้องขยับดูนั่นสิ
เพราะว่ามันเป็นคลื่นนี่ค่ะลูก ด้านหลังก็เป็นภูเขานะคะ
ว้า
มันเป็นชายหาด อันดาอย่าโหนเชือกค่ะเขาบอกห้ามโหนเชือกเดี๋ยวหัวทิ่มลงไปนะคะ
Oh no!
นี่เราเดินมาจากตรงนี้นะคะตรงฝั่งชายหาดนะคะเดิน เข้ามานี่มีเรือกล้วยด้วยเด็กๆนี่ นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ
ทำไมน้ำมันใหญ่จัง
ทะเลกว้างไหมคะลูก
อันนี้เธออย่าบัง
ทะเลบางแสนค่ะหรือว่าเรียกว่าทะเล อ่าวไทยนะคะ
มะพร้าวเต็มเลย
Ikkyu ชอบไหมครับ แมวชอบทะเลไหมครับ
ชอบไหมลูก ชอบครับ
ชอบ
ชอบดู
ต้นมะพร้าวทั้งแถบเลยอะไม้เลย
ใช่ทุกคน
แต่เป็นต้นมะพร้าวยาว ยาวสุดเลย
ต้นมะพร้าวเยอะมากนะคะ
ใหญ่ยักษ์
จนถึงสุดหาดเลยนะคะทุกคน
ยาวไปสุดโน่น
ทุกคนเด็กๆก็มีของเล่นใหม่มานะคะ
เล่นแบบ
นี่มันคืออะไรอะคะลูก
ล้างหาง
กังหันนะคะนี่ เราต้องมีลมแรงๆหรือเปล่าอันนาอันดา
มันมันอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่มีที่หมุนด้วยเหรอคะ
แบบหมูแบบนี้
ของอันดาสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วง ของโมเดลสีฟ้าใช่ไหมคะ
เหมือนอันนาเลย
มาดูดิของใครหมุนแรงกว่ากันไหนไหนเด็กๆไหนลองโชว์หน่อยสิของใครหมุนแรงกว่ากันคะ ไม่หมุนเลยนะ
ต้องวิ่งต้องวิ่ง ของอันดาหมุนแล้วของอันดา ของอันดาหมุนแล้ว
นี่ไงของอันนาหมุนแล้วนี่ไง
เฮ้ยของอันดา
นี่ของอันนาหมุนไวมากเลยนะคะ
เฮ้ยของอันดาก็หมุนไวมากเล
นี่ถ้ามันโดนลมมันก็จะหมุนไวนะคะเด็กๆ นี่โมเดลมาทางนี้อันนี้ของโมเดลของโมเดลหมุนยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมุนแล้ว
มันเร็วมากเลย
ตื่นเต้นมากนะคะ
ทำไมของอันดาเร็วจัง
หมุนเร็วมากลมแรงไงคะทุกคน
ของโมเดลก็มาเร็วโมเดลมาเร็ว ต้องคือตรงนี้ถึงจะมีลม
อ๋อ
หมดแล้ว
หมดแล้วลมไปแล้วนะคะ
กลับมานี่กลับบ้านไปแล้ว แต่ไปเล่นทรายต่อดีกว่า
ลมไปไหนนะโมเดล ไปไปเล่นทรายต่อค่ะเด็ก
ของเราพัง ทรายของเราพังไม่ใช่
ๆนี่นะคะอาณาจักร ของเด็กๆนะคะ <laughs> อันนาอย่าออกไปตรงแดดสิคะมันร้อนเท้าค่ะ
อันถึงไม่พี่พีค่ะไม่พี่พีที่นะ ไม่รู้ถูกยิงไหมโมเดลเหมือนหอยที่ไหนไม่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 ได้นะ
เด็กๆเตรียมอุปกรณ์อะไรมามั่งคะ นานาเตรียมอะไรมามั่งคะ มีอะไรบ้างคะ พวกนี้ <laughs> มีอะไรบ้างไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยอันดามีอะไรบ้างคะ
อันดาเหรอถามอันนาอันดามีบ้างแต่แล้วก็มีที่ตักอันนามีอันใหญ่
เปลือกหอย
มีเปลือกหอย
อ่ะอันนาอันนี้อันนี้เราเก็บจากที่เก็บไว้
โมเดลมีอะไรอะโมเดลมีอะไรนะนาน่า
ต้องรวบรวมเปิดหอยเยอะ
เป็ดใช่ไหมคะ
มีอีกเยอะ
โอ้นาบอกมีเยอะนะคะหูยขนของมาเยอะมากค่ะทุกคน
เอ้ยนี่ก็ว้าวมีกันมาด้วยนะคะแต่ทำอันนี้ให้เสร็จ
อันไหนคะอุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอโมเดล
ใช่ค่ะ
อีคิวต้องชอบแน่เลยเนี่ย
ใช่คิดชอบไม่ต่อด้วย
มีเต่าด้วยนะคะทุกคน
อันนาจะกดแล้วก็มีที่รดน้ำมีนี่อีก
ไหนคะอ๋อมีที่ทำปราสาทนะคะ
วันดานะ ดูนะแล้วก็มีเจลลี่ฟีช
jellyfish อันนั้น fish ธรรมดาค่ะลูก
นี่อันนาจะ ไดโนเสาร์วา ใหญ่ขยะขนาด ขวดทราย สนุก อุ้ย
เป็นไงคะ
แล้ว
ระวังทรายเข้าตากันนะคะเด็กๆไหนไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้างไหนเอามาโชว์หน่อยค่ะ
ตาคิดออกแล้วเราจะ ดานะ เรามีอันนี้อันนี้
ไหนอันนา present มั่งซิว่ามีอะไรมั่งไหนนะ
อันดาสิอันดาทำอันนี้น่ะอันนี้ว้าว แล้วก็ใครอยากใครอยากกินปลาหมึกว่าเอาเอา
อันนี้ งูมีปลาหมึกด้วยนะคะทุกคน
สร้างปลาหมึกกันก็ได้ เอาแบบนี้
อุ้ยนี่อุปกรณ์เล่นทรายเด็กๆนะคะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน
อันดาเตอร์ไม่หมดเลย เราเตรียมกันมา
เราเตรียมกันมานะคะ เป็นยังไงอากาศเป็นยังไงบ้างคะอันนาดา
เอาแล้วหมดแล้วนะ
อากาศเป็นยังไงบ้างคะลูก
อากาศดีอากาศ
อากาศดี อากาศดีเหมาะกับการเล่นน้ำใช่ไหมคะ
เหมาะมากเลย
อยากเล่นน้ำยังคะ
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นน้ำแล้วเหรอคะ
เปลือกหอย
ไปค่ะงั้นเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
เปลือกหอย